ครับ โอเคครับ ก็เรามา แนะนำเรื่องรีโมทเรื่องของ ภาพรวมกันแล้วนะครับ ก็ต่อมาเรามาดูเรื่องของ ซอฟต์แวร์ฟังก์ชันและเมนูต่างๆที่อยู่ในตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ โอเคครับ ตัว 2019 นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดแบบนี้นะครับ รุ่นเก่า ก็จะเป็นสวิตช์เลื่อนนะครับ ก็กด ปุ่มค้างไว้นะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะเจอเรื่องของ fail safe switch warning fail safe ในกรณีที่เรา buy receive แล้วนะครับ เรื่องของ switch warning เรื่องของอะไร ก็กดปุ่ม enter ข้ามไปเลยนะครับ ก็โอเคมาดู หน้าจอหลักนะครับ main screen ตรงนี้มุมบนขวามือก็จะบอกแรงดันแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็จะมี กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา ตรงนี้ก็จะมีจุดตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นการแสดง การวิ่งของ gimbal นะครับ แล้วก็จะมีขีดเส้นแสดงระดับการ trim นะครับ ในตำแหน่ง center ก็จะขึ้น 2 ขีดตรงนี้นะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ วิธีการเข้าเมนู วิธีการใช้งานปุ่ม กดทั้ง 3 ปุ่ม แล้วก็ปุ่ม scroll ในรุ่น 2019 นะครับ ด้านขวามือจะ เปลี่ยนจาก 3 ปุ่มที่มี up down enter นะครับ เปลี่ยนเป็น scroll แล้วก็ปุ่ม enter เนี่ยก็ใช้วิธีการกด ตัว scroll ตัวนี้นะครับ เริ่มที่ปุ่มแรกนะครับ ปุ่ม ขออนุญาตแนะนำปุ่มนี้เป็นปุ่มแรกนะครับ ปุ่มเพจ ปุ่มกลางนะ ปุ่มเพจเนี่ยใช้ ในการ เลื่อนเปลี่ยนหน้าจอหลักนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 หน้าจอนะครับ ในรุ่นอื่นๆก็จะใช้ปุ่มเพจตัวนี้ในการเปลี่ยน main screen เหมือนกันนะครับ หน้านี้ก็คือหน้า Channel Monitor นะครับ หรือว่าหน้า จอ Servo ในรีโมทรุ่นอื่นๆนะครับ อาจจะเขียนว่า Servo ในของ FR Sky เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น X9D หรือ X10S X12S นะครับ จะเขียนว่า Servo Monitor หรือ Channel Monitor นะครับ ในหน้านี้ก็จะมีตั้งแต่ 1 ถึง 8 ฝั่งนี้เป็น 9 ถึง 16 นะครับ หมุนปุ่ม scroll ไปอีกก็จะเป็น 17 ถึง 24 ถึง 32 ช่อง นั่นแสดงว่าตัวรีโมทตัวนี้สามารถทำได้ถึง 32 ช่องนะครับ 32 ช่องในกรณีที่ใช้ external module เพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ external module ใส่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือไม่มีโมดูลนะครับ ใช้ internal module ตัวเดียว internal module เนี่ยก็จะบายได้ทั้งหมด 16 ช่องนะครับ ซึ่ง 16 ช่องเนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอการใช้งานนะครับ อันนี้สำหรับปุ่มเพจนะครับ ปุ่ม exit ก็เอาไว้กดออกนะ ปุ่มขวามือนะครับ ปุ่มขวามือก็คือปุ่ม scroll ใช้ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ คำสั่ง enter ก็คือกดปุ่ม scroll ตรงนี้นะครับ ปุ่มเมนูนะครับ ในเมนูก็จะมี อยู่ 2 เมนูหลักนะครับ วิธีการเข้า 2 เมนูหลักก็คือ การกดที่แตกต่างกัน คือการกดคลิกสั้นกับคลิกยาวนะครับ ผมจะกดคลิกสั้นก่อนนะครับ คลิกสั้น 1 ที มันจะเข้ามาในเมนู ย่อยตรงนี้นะครับ ในเมนูย่อยตรงนี้สังเกตดูว่าจะขึ้นเป็น1/13นะครับ ผมกดออกก่อนอีกหนึ่งครั้ง ผมกดคลิกยาวค้างไว้ จะขึ้นมาอีก เป็น1/7นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไล่ตั้งแต่เมนู1/7ก่อนเลยนะครับ ในเมนู1/7ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในเมนูเราก็สามารถใช้ปุ่มเพจเพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าเมนู เมนู 2 หน้า 2 หน้า 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค กลับมาที่1แต่ข้อเสียมันอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบมันคือมันไม่สามารถย้อนกลับได้เวลาเรากดปุ่มเพจวนไป 3 ไป 4 5 6 7 นะครับ ถ้าเรากดเกินเราต้องการมาหน้า 1 เอากดเกิน 1 ไปเนี่ยมันย้อนไม่ได้เราก็ต้อง กลับมานะครับ ก็จะมีฟังก์ชันอะไรมั่งก็จะมี Date Time Battery Calibration Battery Meter Length นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ตามใจเราเลยนะครับ ตัวโหมด Volume Beep Volume อะไรพวกนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ อันนี้เป็นหัวข้อ Radio Setup นะครับ ก็คือตั้งค่าตัวเครื่อง Background Volume Variometer Volume Pitch Zero Pitch Max อะไรพวกนี้นะครับ Haptic Mode Not Key Haptic เนี่ยก็คือเป็น โหมดของการสั่นนะครับ Contrast 25 ตรงนี้เราสามารถปรับตั้งได้หมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ low ที่กี่โวลต์เตือนที่กี่โวลต์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ Memory low Sound off ตั้งตรงนี้ได้หมดเลย ความสว่าง brightness duration duration ก็คือช่วงที่แสงสว่างมันจะติดค้างไว้กี่วินาทีหลังจากที่เราหยุดกดปุ่มนะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้ามาดูกันนะครับ ในเรื่องของโหมด ตอนนี้นะครับ มันบอกว่าเป็นโหมด2นะครับ Radio Setup ตรงนี้เป็นโหมด2แต่จริงๆแล้ว สัญญาณ output ที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่โหมด2นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปปรับแต่ง ในอีกเมนูหนึ่งนะครับ ตัวต่อมา SD card นะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ calibration อันนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งวิธีการ calibrate หลังจากที่เรา ปรับแต่ง stick ด้านซ้ายมือแล้วเนี่ย ควรจะทำการ calibrate ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ กลับมาหน้า Radio Setup นะครับ ในส่วนของ เมนู1/7นะครับ ก็จะมี Radio Setup กับ Calibration นะครับสองส่วนที่เราจะต้องปรับตรงนี้นะครับ Calibration ส่วน Radio Setup เนี่ย อันนี้ก็คือ up to you เลยนะครับ แล้วแต่เราจะ จัดการกับมัน มาดูเมนู1/13นะครับ กดคลิกสั้นที่ปุ่มเมนู ในหน้านี้นะครับ ก็จะมี 13 เพจ ผมไม่เปิดเพจให้ดูก่อนนะ ผมจะไล่ไปทีละอันเลย ตัว Model Select นะครับ Model Select ก็จะเหมือนกับ Model Select ของ Transmitter อื่นๆ Radio Link Futaba อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ สร้างโมเดลสำหรับ รถแต่ละคัน สมมติว่าเราเซตในโมเดล1นะครับ ผมก็ตั้งชื่อเป็น Cat 336 ES อะไร เราอยากจะใช้รีโมทตัวนี้เล่นกับ รถอีกคันหนึ่ง แล้วก็สมมติว่าเป็นโกเบแล้วก็โมเดล2เป็นโกเบ เวลาเราเล่นเราก็เปลี่ยน โมเดล นะครับ เปลี่ยนโมเดลก็เล่นได้ นะ ก็ทำได้เหมือนกับรีโมทรุ่นอื่น ก็ลองดูซิโมเดลมันทำได้กี่โมเดล นะครับ ในรุ่นนี้สามารถทำได้ถึง มองไม่ทัน 60 โมเดลนะครับ ก็ไม่น้อยนะ เยอะนะ เยอะมากเลย โมเดลนะครับ เปลี่ยนเพจไปอันที่ 2 Model Setup ใน Model Setup นะครับ ก็จะมีชื่อ name name ตรงนี้นะครับ ก็จะไปโชว์ในส่วนของ main screen ด้วยนะครับ Model Image เราก็สามารถ add รูปจากตัว SD card ได้นะครับ ก็มีอะไรหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ในส่วนที่ ผมปรับตั้งค่า Throttle state ตรงนี้ Throttle state นะครับ ก็ตรงนี้ จริงๆผมติ๊กไปรอบนึงแล้วนะ จริงๆมันจะอยู่อย่างนี้นะฮะ เราก็สามารถติ๊กออกได้นะครับ ปรับ Throttle Warning Throttle State แล้วก็ Switch Position ตรงนี้มันก็จะไปโชว์ในตอนที่เราเปิด power นะครับ พวก Switch Warning เราก็สามารถปิด Switch Warning ได้ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูทีหลังนะ ขอไล่แบบเร็วๆไปก่อน ตรงนี้ในส่วนของโหมดนะครับ โหมดก็คือเป็นโหมดของ receiver ถ้าเรา bind กับ receive ตัวไหน เราจะใช้ channel length เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนของ fail safe mode นะครับ fail safe mode เนี่ยจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ว่ารถเราเล่นอยู่กับดิน นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ผมขออนุญาตปรับให้ดูเลย เป็น no pulse นะครับ ใช้เป็น no pulse ได้เลย ก็หมดละสำหรับ Model Setup นะครับ ต่อมา Heli Setup อันนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับ นะครับ Flight Mode Flight Mode อันนี้สำหรับคนที่ Advanced ขึ้นมานะครับ ก็อยากจะใช้ ก็ได้นะครับ สามารถเอามาช่วย ในเรื่องของการเปลี่ยนฟังก์ชันได้เยอะนะครับอ่ะอันนี้ Input เนี่ยจริงๆผมไม่เคยปรับเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใส่เลย เพราะว่า ดูแล้วไม่มีความจำเป็นนะครับ ในหน้า Input เนี่ยผมจะไม่ได้แตะเลยนะครับ ก็หน้าหลักๆที่ผมทำการ Setup นะครับ หน้าหลักๆที่ Setup เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็น main หลักเลย หัวใจหลักเลยคือ Mixer ตรงนี้นะครับ Mixer เดี๋ยวให้ดูหน้านี้นิดนึงนะ คอลัมน์ซ้ายมือเนี่ยเป็น Channel Mix เป็น Channel เลยแหละ Channel 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 น่าจะมีประมาณ 32 Channel นะครับ สังเกตดูว่า Channel อื่นๆเนี่ย5 6 7 8 ไม่มีอะไรเลยด้านขวามือนะครับ เป็นหน้าจอว่างตลอดเลยนะครับ นั่นคือมันยังไม่มี คำสั่งไม่มีสัญญาณอะไรออกมานะครับ ไอตัวที่มีสัญญาณออกมาก็คือนี่ตัวนี้นะครับ 1 2 3 4 เหมือนที่ผมเปิด Monitor Channel ให้ดูนะครับ มันจะมีสัญญาณเฉพาะ 1 2 3 4 ก็คือตัวนี้ หลักๆจะทำในหน้านี้เกือบ 80% นะครับ ไม่ว่าจะ add channel เพิ่ม channel อะไร ตรงนี้ข้อดีจุดเด่นของมันนะครับ คือสามารถ ใน 1 channel เนี่ย ใน1สมมติว่า channel ที่ 1 เนี่ย เราสามารถที่จะ insert mix เข้าไปได้เรื่อยๆ เข้าไปได้ประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 99 mix ต่อ 1 ช่อง นั่นหมายความว่า ผมจะเอาอะไรไปใส่ตรงไหนอะไรยังไงก็ ค่อนข้างอิสระมากนะครับ อันนี้คือความฟรีสไตล์ของมันนะครับ แต่ว่าคนที่เคยเล่นรีโมทตัว อะไรอะ Radio Link Futaba JR อะไรมา อาจจะเจอฟังก์ชันอย่างนี้อาจจะงงว่า เอ้ยทำไม mix มันไม่เหมือนกันคำว่า mix นะครับ mix ในที่นี้ก็คือ การเอาสัญญาณตรงไหนก็ได้นะครับ มาใส่ใน Channel ที่เราทำการ mix แล้วก็ปรับแต่งวิธีการจ่ายสัญญาณว่าจะมีอะไรมาปิดเปิดไหม อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ข้ามมาหน้าต่อไปเร็วๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น output นะครับ output 1ถึง32 นะครับ ใน output นะครับก็สามารถที่จะ ปรับแต่ง นะครับ ตรงนี้คือ subtrim นะครับ subtrim ตรงนี้คือ endpoint อยู่ในหน้าเดียวกันหมดนะครับ Subtrim Endpoint บวกลบอยู่ตรงนี้นะครับ Reverse Forward หรือ Direction นั่นเองนะครับ ในรุ่นนี้เขียนว่า Direction แต่ว่าในรุ่นอื่นๆ อาจจะเขียนเป็น Reverse Forward อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ Pulse Length นะครับ ว่าเราจะมีการ offset จริงๆ ตัวนี้ก็ถ้าเปรียบกับรีโมทรุ่นอื่นก็คือค่า offset นั่นเองนะครับ Pulse Length ตั้งมาอยู่ที่ 1,500 millisec นะครับ 1,500 millisec ก็คือ servo อยู่ center นะครับ 1,500 millisec เราสามารถที่จะ offset โดยไม่ใช้ subtrim ก็ได้ มา offset ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ servo center ไม่ได้อยู่ 1,500 millisec นะครับ เราสามารถที่จะปรับตรงนี้เปลี่ยนเป็น 2,000 3,000 อะไร 3,000 ไม่ได้เกิน <laughs> อยู่ประมาณแค่ 2,000 นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวค่อยมาปรับแล้วกันนะ หน้าต่อไปนะครับ ตัวนี้คือ curve นะครับ ในหน้า curve นะครับ ก็จะมี curve เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีประมาณ 32 curve นะครับ ใน curve เนี่ยนะครับ ในหน้า curve เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ custom curve อ่ะผมเปิดเข้ามาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ขอใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมยกตัวอย่าง curve หนึ่ง ผมพูดถึง curve ก่อนนะ ผมยังไม่พูดถึงการดึงไปใช้นะ ใน curve เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกลักษณะของ point นะครับ เป็น 3 point 2 point 3 point 4 point 5 point 6 point 7 point อะไรก็ว่าไปถึง 17 point นะครับ ใน 17 point เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนเนี้ยเราสามารถขยับได้เฉพาะแกน x แกน x นะครับ แกน x คือแกนนอน ขยับขึ้นขยับลง แกน y เนี่ยขยับไม่ได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ขยับได้เฉพาะแกน y ในแนวแกน y คือขยับขึ้นขยับลง ผมพูดผิดขออภัยอะแต่แกน x เนี่ยขยับไม่ได้นะครับ สังเกตยังไงว่าขยับไม่ได้ เพราะว่าเวลาเลื่อน cursor เนี่ยมันไม่วิ่งมาแกน x ให้เรานะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็น standard curve แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น custom curve นะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถ shift ได้ทั้งแกน x แกน y นี่คือความมหัศจรรย์ของมันนะครับ ในราคาเท่านี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างเป็น custom curve แล้วก็ความละเอียดของ point curve เนี่ยได้ดังใจเราเลยนะครับเห็นไหมนั่นคือความสุดยอดของมันนะครับ ยังสามารถสร้างเป็น smooth line หรือจะเอาเป็นแบบ เรียกว่ามันเป็น สุดยอดนะครับ จริงๆ อ่ะ ข้ามมาหน้าต่อไปนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่รู้มันคืออะไรอะ Special Function Telemetry พวกนี้ก็จริงๆก็แล้วแต่เรานะ ปรับเซตก็ได้ Low Alarm Critical Alarm Disable Transmitter Alarm อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยสมมติว่าเราอยากตัด Alarm ออกไปเลยเราติ๊กเข้าไปนะ ก็ตัด Alarm Disable Telemeter Alarm แล้วก็ ตัดเสียง Alarm บีบบีบบีบอะไรออกได้หมดเลยนะครับ ทั้งเสียงแบตต่ำเสียงอะไรก็ตัดได้หมดเลย อ่ะโอเค หน้า 13 นะกลับมาหน้าหนึ่ง ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนิดนึง แต่ผมเชื่อว่า น่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลัง อยากจะเล่นรีโมทรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยผมก็จะทำเรื่องวิธีการ buy receive เรื่องของการ set up ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะครับ คืออาจจะมีกระแสดราม่ามาว่าเฮ้ยทำไมผมใช้รีโมทแพงทำไมผมถึงเลือกใช้รุ่นนี้รีโมทถูกก็ทำได้นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปให้ดูเลยว่า สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ย สิ่งที่มันไม่มีในรีโมทที่ราคาต่ำกว่า เราไม่ได้บอกว่ารีโมทราคาต่ำกว่าไม่ดีนะครับ แต่ดีสมราคากับที่เขาขาย นะครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ